ทุกคน สวัสดีนะคะ ยามสายๆเห็นอะไรบางอย่าง คือแบบว่าตัวใหญ่มาก โอ้โห หลายคนกลัวเนี่ยป่ากำลังสิไปฟันฟืนค่ะ ว่าจะไปฟันฟืนเลย ตัดท่อนสั้นให้แม่นี่นะคะ ดูตรงนี้ อุ้ย เฮ้ย ตกใจเอง โอ้ย แมงมุมยักษ์ค่ะ บางคนกลัวขยาดเลยนะแบบเนี้ย ดูสิมันใหญ่มาก เฮ้ย มันมาจากตรงนี้ นี่ ทำยังไงต่อดี เฮ้ย อันตรายอะค่ะ กัดวะคะเนี่ย ไม่เคยโดนแมงมุมกัดสักทีหรอกนะ ดูมันใหญ่มากอะ เดี๋ยวให้มันเคลื่อนไหวดูสิ นั่น เข้าไปมองเก้าแล้ว นี่ เอาขุถังออกมา แล้วจะเอาไปใส่ฟืน มันไม่ลูกค่ะ มีแต่ตัวแมงมุมเลย ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่านิ้วสี่เลยค่ะ เว้ย อึ๊บ บอกกล้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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  สู่คิดแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ไปอย่างแบบว่าปลดปล่อยให้เขาเป็นอิสระแล้ว โอ้โห ดูดีๆ มีอะไรตรงนี้ บริสังเกตเลยค่ะ แหนง แหนงหน่อไม้แม่ปะว่า โอ้ย แบบนี้ก็บ่กินละ เรากินตรงที่มันเป็นนอใหญ่ๆแหนงมันก็บ่เอาละ แต่ก็ไม่แน่นะ ตรงนี้อาจจะอร่อย แต่ปาก็บ่บ่รู้หรอกค่ะว่าเพิ่น เอามองใดไปกินหรือกินมองจังใดนะคะเนาะ อืม ก็คงจะหัดกินนั่นแหละ <laughs> อันใดที่มันกินได้หรือว่าคันว่าตรงนี้มันแสบก็สิ ลองกินตรงนี้แหละ เอาไปต้มกิน กับป่นค่ะ รุ่นนี้เขากินไหม รุ่นนี้ เออ ไผ่กิมซุ่งมั้งค่ะ มี มีไผ่เลี้ยง ไผ่กิมซุ่งค่ะในสวนเนี่ย แม่ปลูกไผ่กิมซุงเนี่ย ถูกใจมากเลย เพราะว่า <laughs> เพราะว่าไปเห็นมนต์รักไผ่กิมซุงเนาะ คน ทางขอนแก่นบ่ค่ะ อ่า ชื่ออะไรนะ โอ้ย อัน อะไรนะ มงคลมงคลอะไรนี่แหละ ชื่อเพิ่นนะ เออสุภมงคลประมาณนี้แหละ เพิ่นเมียเพิ่นเอิญเพิ่นม่วนม่วนได้ค่ะซื้อซื้อเพิ่นกะม่วน แล้วเพิ่นก็ทำเหมือนโฮมสเตย์ นี่ มดชื่นใจได้เห็นมด จะได้กินไข่มด แต่ปีนี้บอกแม่ว่าอย่าเพิ่งกิน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวโอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ยังอยู่ ห่วยสิว่ามากัดกันบ่สิว่ามาคืนค้ากันบ่ ท่านมาค่ะ เห็นน้ำป่าบองแกเนี่ย แมงมุมตัวนั้นเลย อะไรคะ เล็บปะนะก็เปื้อน ไปหาคุณหมอเมื่อวานเล็บก็ยังเปื้อนแล้ว ขอโทษคุณหมอว่าขออภัยนะคะ เพราะว่า เล็บดูไม่ได้เลย ไปเดินสวนมา ไปเดินสวนมาหลายรอบเลย หนีจากแมงมุมก่อน จะเอาทั้งนี่ค่ะ ใส่รถยู เอาเอาอันนี้ใส่ ใส่ต้นพืชมา ค่ะมันมีต้นพืชอยู่ตรงนี้ ใส่ต้นพืชเอ่อ จากที่บ้านมาไว้ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันมีร่ม มันมีฮ่ม กล้วยนะคะ กับฮ่มม่วง มันให้ความรู้สึกที่แบบว่า มีร่มอยู่บ้าง เพราะว่าถ้าแดดจัดเกินไปนี่ต้นพืชมันก็จะแบบว่า โดนแดด เลียแดดลวกเนาะ เอาเอามาหลายต้นอยู่แต่ปนเปอยู่ตรงนี้แหละค่ะ อนุบาลเขา เนี่ยค่ะ ชอบมาก อันนี้เป็นเล็บครุฑต้นที่สอง ต้นแรกก็สูงท่วมหัวแล้ว แต่ว่ามันจะชะรูดนะคะ ก็ยังทำใจไม่ได้ที่จะ <laughs> ตัดปลายนะ <laughs> ตัดปลายก็ได้อยู่ค่ะ แต่กับเขาก็ปลูกประดับแล้วนะคะบ่ได้ว่าจะเอามาแบบว่า เอามากินอะไรหรอกขนาดนั้นหรอก แต่ว่าก็คือ ครั้งหนึ่งก็จะลองดู ก็คือเอามาชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็ต้นนี้ ปลูกอยู่ที่บ้านไม่ใหญ่ไม่โตสักที อะไรเข้าปาก หูเสือค่ะ แต่อีกต้นหนึ่งในกระถางที่เอาแยกมาปลูก ในสวนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ นี่ ต้นเดิม ใหญ่มาก ไต่ห่มเลยนะคะไต่ห่มม่วงเลย โอ้ยใบ ใหญ่ทอฝ่ามือเลยค่ะ ใหญ่เท่าฝ่ามือกลางเลย นะคะ กินไปกินมากก็รู้สึกโอเคนะคะกินคิดว่ามัน คิดว่ามันเป็นยานะคะเนาะกินกับปน <laughs> นี่ กินกับลาบเนื้อก็จะเข้ากันอยู่ ซุปหน่อไม้เคียนกับสิ แสบอยู่ค่ะ มึงนะคะ กลิ่นมันแบบกลิ่นมันแรงมากเลย ถ้าคนชอบกลิ่นก็จะว่าหอมแต่ปาว่ามันไม่หอมหรอกมันฉุนมากๆนะคะมองดูค่ะอุ้ย เพิ่งกินไปครั้งสองครั้งเองนะคะมันสวยมาก เป็นไม้ประดับได้อย่างดีเลยนะเนี่ยเห็นไหม รุ่นใส่หมวกกันน็อก งานป่านะคะ เฮ้หอบแฮกแฮก <laughs> แค่นี้เอง หอบละ อันนั้นจะใช้เป็นใบเลื่อยนะเลื่อยไฟฟ้าหรือเลื่อยอะไรไม่รู้เดี๋ยว ต้องถามพ่อ เอาไว้ดังไฟเฮ็ดข้าวต้มค่ะหรือว่านึ่งข้าวนี่ถ้าต้องการไฟแบบแรงๆก็ เอาใส่รวมกับถ่านเลยค่ะมันก็จะขึ้นไฟบึ้มบั่มบึ้มบั่ม ก็จะ ได้ข้าวนึ่งไฟเตาถ่านเตาฟืนนะคะ เฮ็ดต่อกันค่ะ อันนี้เป็นเหมือนเขียงเป็นเหมือนที่รอง แล้วก็สับ ในสวน ฮ้อน แดดตอนบ่ายโมง อ้าวอันนี้ เป็นลูกลำพังซะงั้น อืมเหมือนกันเลยนะชีวิตเรา ลำพังโดดเดี่ยว มองดูค่ะ ที่อาบน้ำในสวนกล้วย โดนโจกโจกนะคะฮ้อนๆเราใช้น้ำเนี่ยรด รดถั่วรด พริก โอ้ยเย็น เย็นสดชื่นเลยค่ะ ฮอทดอกนมเนย อ่ะ พอเข้าปากคำแรก <laughs> นึกถึงข่าวเอ๊ยยังไง <laughs> ตอนก่อนซื้อไม่ได้นึกเลยนะคะ อืม มีน้ำจิ้ม เปิดน้ำจิ้มก่อนนะคะ น้ำจิ้มเด็ดไหม แต่ปาเป็นคนกินง่าย อื้อหือ พริกก็มี พริกเป็นเม็ดก็ให้ แล้วเราเน้นกินแบบ อาหารร้อนๆเนี่ยค่ะ ติดฝนค่ะ ไปไหนไม่ได้ มีหมวกกันน็อกห้อยอยู่ข้างหลัง แว้นมอเตอร์ไซค์มา อืม แป้ง อืม โอ้ มันเป็นลูกชิ้นยืนกิน อย่างดีเลย อันนี้เป็นเอ็นวัวนะ ฝนซาแล้ว ตอนตกแห้งๆนะคะตอนที่แห้งก็เนี่ย เป็นหนาวๆค่ะ อืม อันนี้อร่อย ลูกชิ้นร้านนี้ขายดีนะคะ คนมาซื้อเรื่อยๆเลย ชื่อว่า ตลาดโพสี แถวนี้นะ หมดเกลี้ยง สี่หก หกไม้ ไปค่ะ ไปต่อ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ จุดหน้า แต่ไม่รู้เหมือนกันจะไปไหน ติดฝนแล้ว ออกไปจากจุดนี้ ก็อาจจะได้แค่เซเว่นกับเดินตลาดนะคะเนาะ ยังหมดแรงค่ะตอนนี้ เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ คนภาษา คนซาเบ้า ไปต่อค่ะ อันไหนนะ ไอติมที่เป็นรูปดอกกุหลาบ ของอะไรนะ โอ้โห ผมตากฝนดูไม่ได้เลย มาเมืองไทยได้ไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วประมาณ สามอาทิตย์มั้งเพิ่งได้เข้าเซเว่นนะคะ แล้วก็นี่ได้ ข้าวหมาก <laughs> คิดว่า เอ๊ะ จะกินไส้กรอกอีสานดีหรือเปล่า ข้างๆกันก็มีโรตี ที่หอมๆเนยนะคะ โรตีไข่ คือ สรุป ไม่เอาสักอย่าง ปกติก็จะจะแบบอยากจะกินนั่นกินนี่ แต่นี่ไม่ไม่เดินไปใกล้ๆแล้วเออไม่ กลับดีกว่านะคะ ได้ ถุงเซเว่นต้องจ่ายหนึ่งบาทนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าเซเว่นเลยนะคะ